สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ นานาความคิดขอเสนอคลิปจากเพจดัง ไล่เรียงประวัติศาสตร์กัมพูชา หมดสิทธิ์ยึด เกาะกูด ซ้ำต้องคืนเกาะกงให้ไทยด้วย เพจโบราณนานมา ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และข้อมูล ที่มีผู้ถูกใจ เก้าจุดสี่ แสนราย และติดตาม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน โพสต์กราฟิก พร้อมเนื้อหาระบุว่านอกจากกัมพูชาจะไม่มีวันได้ครอบครองเกาะกูดแล้ว กัมพูชาควรคืน ประจันตคีรีเขต เกาะกง อดีตเมืองคู่แฝด ประจวบคีรีขันธ์ให้ประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ได้โปรดเกล้า พระราชทานชื่อเมืองใหม่ให้สองเมืองที่อยู่ในเส้นรุ้ง ละติจูดเดียวกัน แต่อยู่คนละฝั่งอ่าวไทย ให้เป็นเมืองคู่กัน คือเมืองนางรม เป็นประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกกับเกาะกง เป็นประจันตคีรีเขต ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออก ให้มีชื่อคล้องจองกัน โดยมีประกาศเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองสามเก้าแปด ในสมัยนั้นเมื่อฝรั่งเศสยึดยวนหรือเวียดนาม และเขมรหรือกัมพูชาได้แล้ว ก็พยายามรุกเข้าลาว ซึ่งอยู่ในความปกครองของสยาม และพยายามบีบสยามทุกวิถีทาง โดยถือว่ามีอาวุธที่เหนือกว่า เมื่อเกิดกบฏฮ่อขึ้นในแคว้น สิบสอง จุไทย และสยามกำลังจะยกกำลังไปปราบ ฝรั่งเศสก็ชิงส่งทหารเข้าไปปราบเสียก่อน อ้างว่าเพื่อช่วยสยาม แต่เมื่อปราบฮ่อได้แล้ว ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมถอนทหารออก ถือโอกาสยึดครอง เพราะมีเป้าหมายจะยึดดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด ในที่สุดวันประวัติศาสตร์ที่คนไทยจะต้องจดจำก็คือ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองสี่สามหก ซึ่งเกิดวิกฤตการณ์ รศหนึ่งหนึ่งสอง ฝรั่งเศสส่งเรือรบสองลำ ฝ่าแนวยิงของป้อมพระจุลเข้ามาจอดหน้ากงสุลฝรั่งเศสในกรุงเทพ และยังเรียกเรือรบจากฐานทัพไซ่ง่อนอีกสิบลำมาร่วมปิดอ่าวไทย ต่อมาได้ส่งทหารขึ้นยึดเกาะสีชังเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จนการค้าขายต้องหยุดชะงักหมด ยื่นเงื่อนไขให้สยามถอนทหารออกจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด ภายในหนึ่งเดือน ให้วางเงินทันที สาม ล้านฟรัง ยื่นข้อเรียกร้องให้สยามตอบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง รัฐบาลสยามรู้ดีว่าข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสเป็นเรื่องไม่ยุติธรรม แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ พยายามต่อรองบ่ายเบี่ยงแต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ต้องยอมลงนามในสัญญาข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสในวันที่ สาม ตุลาคม ในระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายออกสำรวจปักปันเขตแดนนั้น ฝรั่งเศสขอยึดเมืองจันทบุรีไว้ก่อน เพื่อให้สยามปฏิบัติตามสัญญา ทั้งนี้เพราะฝรั่งเศสเห็นว่าจันทบุรีเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งสยามก็ต้องยอมอีก ฝรั่งเศสยึดจันทบุรีตั้งแต่ปี สองสี่สามหก แต่เมื่อปักปันเขตแดนเสร็จสิ้น ฝรั่งเศสกลับหน่วงเหนี่ยว ประวิงเวลาและบีบคั้นให้สยามเซ็นสัญญาอีกฉบับ ยอมยกดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ซึ่งได้แก่เมืองหลวงพระบาง ฝั่งขวา และเมืองจำปาสัก โดยฝรั่งเศสจะยอมผ่อนคลายสิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้ การผ่อนคลายนี้หมายถึงยกให้แก่คนเอเชียในบังคับของฝรั่งเศส แต่ยังไม่ยอมยกเลิกแก่คนฝรั่งเศส สยามในเวลานั้นก็ต้องยอมอยู่ดี เซ็นสัญญาตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้อง เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองสี่สี่หก เพื่อแลกกับจันทบุรีกลับคืนมา แต่แล้วชั้นเชิงแบบหมาป่าก็ยังไม่สิ้น เพื่อเป็นหลักประกันให้สยามปฏิบัติตามสัญญานี้ ฝรั่งเศสขอยึดจังหวัดตราดและเกาะทั้งหลาย ตั้งแต่แหลมสิงห์ในอำเภอแหลมงอบ รวมทั้งเกาะกง ซึ่งขณะนั้นเป็นจังหวัดประจันตคีรีเขตของสยาม ให้อยู่ในความปกครองของฝรั่งเศส และต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายทำการสำรวจเส้นพรมแดนตามสัญญานี้ ให้ฝรั่งเศสเสร็จเสียก่อน ฝรั่งเศสจึงจะยอมถอนทหารออกจากจันทบุรี สยามก็ต้องยอมเช่นเคย การสำรวจเสร็จสิ้นลงในวันที่ เก้า ธันวาคม สองสี่สี่เจ็ด ฝรั่งเศสจึงยอมถอนทหารจากจันทบุรีในวันที่ สิบสอง มกราคมต่อมา ความอยากได้ดินแดนสยามของฝรั่งเศสยังไม่จบ มีจิตรกรฝรั่งเศสคนหนึ่ง ชื่ออองรีอูโม ได้เขียนรูปนครวัดนครธมไปเผยแพร่ ฝรั่งเศสเห็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยอยากได้ไว้เป็นสมบัติของตัว รวมทั้งอยากได้ทะเลสาบเสียมราฐ อันกว้างใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ จึงเสนอแลกตราดกับเสียมราฐ พระตะบอง และศรีโสพล ซึ่งเป็นมณฑลบุรพาของสยาม สยามอยากได้ตราด ซึ่งมีคนไทยอยู่คืนมาจึงยอมอีก ในสัญญาฉบับใหม่ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองสี่สี่เก้า ไทยต้องยกมณฑลบุรพาอันประกอบด้วย พระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสพลให้แก่ฝรั่งเศส เพื่อแลกกับอำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลย รวมทั้งจังหวัดตราด ตั้งแต่แหลมสิงห์ไปจนถึงเกาะกูด แต่ไม่ยอมคืนจังหวัดประจันตคีรีเขตด้วย เป็นอันว่าจังหวัดประจันตคีรีเขต หรือเกาะกง จึงต้องหลุดไปอยู่กับฝรั่งเศสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนเป็นส่วนหนึ่งของเขมรในขณะนี้ ตอนนั้นมีคนไทยที่ไม่ยอมอยู่ใต้การปกครองของฝรั่งเศส ได้สละบ้านช่องย้ายมาอยู่เกาะกูดและจันทบุรีเป็นจำนวนมาก คนเขมรจากเมืองต่างๆจึงย้ายเข้ามาแทนที่ ปัจจุบันเกาะกง ปรากฏว่ามีชาวไทยเพียงร้อยละ ยี่สิบห้า เท่านั้น ชาวไทยในเกาะกงจะมีสำเนียงแบบเดียวกันกับที่จังหวัดตราด แต่เดิมเกาะกงในปี สองห้าศูนย์หก ได้มีการออกกฎห้ามชาวเกาะกงพูดภาษาไทย โดยจะปรับเป็นคำละ ยี่สิบห้า เรียว ห้ามมีเงินไทย และห้ามมีหนังสือไทยอยู่ในบ้าน หากเจ้าหน้าที่พบจะถูกทำลายให้สิ้นซาก ต่อมาในปี สองห้าศูนย์เจ็ด ค่าปรับการพูดภาษาไทยเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ เรียว แม้ชาวไทยเกาะกงจะถูกจำกัดสิทธิ์ทางภาษา วัฒนธรรม และประเพณี แต่ก็มีคนเฒ่าคนแก่ที่ยังรักษาประเพณีและเอกลักษณ์การใช้ภาษาไทย ประจันตคีรีเขต เมืองคู่แฝดของประจวบคีรีขันธ์ เหลืออยู่แต่เพียงชื่อไว้ในประวัติศาสตร์เท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปประวัติศาสตร์กัมพูชาหมดสิทธิ์ยึดเกาะกูด ซ้ำต้องคืนเกาะกงให้ไทยด้วย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ